สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้กินขนมจีนซาวน้ำปลาร้านำกันจ้ะ มีผักสลัด ผักไอ้หอมป้อมบ้านข่อย แล้วกะอันหยังก็กระเจี๊ยบ บรอกโคลี กะหล่ำลวกจ้าพี่น้อง มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้า น้ำปลาร้านัวๆ เลยจ้า แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ จ้ะ เฮ็ดแฮงบ่ได้น้ำหลาย นัวดี นัวคัก มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันเลยจ้ะ มากระเจี๊ยบ กินใส่ผักชีหอมๆ พี่น้อง หอมคัก สีพริกบ่ค่อยแดง แต่ว่าเผ็ดอยู่เลยพี่น้อง มันละลายไปนำน้ำปลาร้า กับบรอกโคลีเข้ากัน ยาวอีกแล้ว คลิปนี้ก็ให้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มาจ้ะ